ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพธิ์ทอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง ขอนำเสนอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การจัดการเรียนการสอนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ในระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในรูปแบบพบกลุ่ม ออนไลน์ และเยี่ยมบ้าน โครงการส่งเสริมและพัฒนาการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ สกร Learn to Earn สร้างอาชีพ สร้างรายได้ งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง กิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้า สกร ระดับตำบลโคกพุทรา หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า สกร ระดับตำบลลำมะสัก หลักสูตรการทำฝาชีจากเส้นไหวเทียม สกร ระดับตำบลอินทประมูล หลักสูตรกระเป๋าสานพลาสติกสร้างสรรค์ด้วยมือ สกร ระดับตำบลโพรังนก หลักสูตรการเย็บกระเป๋าสะพายด้วยมือ สกร ระดับตำบลทางพระ หลักสูตรการทำตะกร้าหวายเทียมอย่างประณีต สกร ระดับตำบลยางช้าย หลักสูตรกระเป๋าจากเส้นไหวเทียม หัตถศิลป์ถิ่นไทย สกร ระดับตำบลบ่อแร่ หลักสูตร DIY งานประดิษฐ์จากเศษผ้า การทำไม้ม็อบ สกร ระดับตำบลโคกพุทรา หลักสูตรการนวดแผนไทย สกร ระดับตำบลหนองแม่ไก่ หลักสูตรการทำตะกร้าจากเส้นไหวเทียม สกร ระดับตำบลองครักษ์ หลักสูตรการทำตะกร้าจากเส้นไหวเทียม สกร ระดับตำบลรามศักดิ์ หลักสูตรช่างตัดผมชายพื้นฐาน สกร ระดับตำบลอินทประมูล หลักสูตรการสร้างสรรค์ดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ สกร ระดับตำบลสามง่าม หลักสูตรช่างสามัญประจำบ้าน สกร ระดับตำบลอ่างแก้ว หลักสูตรขนมอบตำรับไทย สกร ระดับตำบลอ่างแก้ว หลักสูตรช่างเสริมสวย สกร ระดับตำบลบางระกำ หลักสูตรศึกษาดูงาน การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน โครงการวิชาการสัญจร Anywhere Anytime เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เชิงรุกห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมเชิงรุกห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ครอบครัวรักการอ่าน ตำบลหนองแม่ไก่ ห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน โรงเรียนวัดโพเอน ตำบลรามศักดิ์ ห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน โรงเรียนวัดโคกพุทรา ตำบลโคกพุทรา ห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน โรงเรียนวัดท่าตลาด ตำบลอินทประมูล ห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน โรงเรียนวัดท่าอิฐ ตำบลบางพลับ การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย โครงการขับเคลื่อนการดำเนินการปลุกจิตสำนึกรักสามัคคี คณะตรวจเยี่ยมสถานศึกษาจังหวัดอ่างทอง ตรวจเยี่ยมสกร.ระดับอำเภอโพธิ์ทอง กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมจิตอาสา ณ วัดบ้านกู่ หมู่ที่ 4 ตำบลโคกพุทรา เข้าร่วมประชุมการบำบัดรักษายาเสพติดของโรงพยาบาลโพธิ์ทอง ร่วมแสดงพลังจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมโครงการจัดงานสืบสานประเพณี องค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำ พิธีทำบุญวันสถาปนากองพันทหารราบที่ 2 จังหวัดลพบุรี ร่วมกิจกรรมร้องเพลงชาติไทยและเคารพธงชาติ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง การประชุมผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ การมอบนโยบายการขับเคลื่อนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปี 2568 การประชุมบุคลากร สกร.ระดับอำเภอโพธิ์ทอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพธิ์ทองขอขอบคุณค่ะ